แต่ก่อนหาจุดยอดตอบพี่ก่อนว่ากราฟหงายหรือว่ากราฟคว่ำครับ Hello สวัสดีครับพี่เทมคนเดิมนะครับน้องๆครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่จะมาสรุปถึงสมการพาราโบลาทั้งหมดนะครับทั้ง 3 รูปแบบใหญ่ๆที่น้องเนี่ยจะต้องเอาไปใช้ในการทำข้อสอบแน่นอนนะครับว่าพาราโบลาเนี่ยมันมีรูปแบบอะไรตรงไหนบ้างเนาะอ่ะไปดูรูปแบบแรกกันเลยนะครับรูปแบบแรกคือแบบที่ 1 ซึ่งน้องๆก็เห็นมาตั้งแต่ตอนม.ต้นแล้วล่ะแบบที่ 1 ก็คือมันจะอยู่ในรูปนะครับ y เท่ากับ ax กำลัง2บวก bx บวก c สมการพาราโบลาคือต้องเป็นสมการกำลังสองนั่นเองเนาะหรือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า quadratic equation นะครับถ้าสมมติว่ามันอยู่ในรูปแบบนี้ทุกคนครับมันจะมีได้ 2 แบบเท่านั้นคือแบบหงายกับแบบคว่ำโอเคปะการจะดูว่ามันเป็นหงายหรือว่าเป็นคว่ำให้ดูสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองก็คือ a ครับทุกคนถ้าเกิด a มากกว่า0กราฟจะหงายถ้า a น้อยกว่า0เนี่ยกราฟจะคว่ำพอมันหงายกับคว่ำเนี่ยมันจะมีจุดตรงถ้าเกิดมันหงายเนี่ยอีจุดยอดตรงเนี้ยมันจะเรียกว่าจุดต่ำสุดถ้ามันคว่ำจุดยอดตรงนี้จะเรียกว่าจุดสูงสุดโอเคปะซึ่งจุดยอดหาจากอะไรครับถ้ามันอยู่ในรูปนี้จุดยอดเราสามารถนะหาจากลบ b ส่วน 2a เนาะจุดคำว่าจุดเนี่ยต้องเป็นพิกัด x กับพิกัด y พิกัด x หาจากลบ b ส่วน 2a ส่วนพิกัด y หาจาก cac ลบ b กำลังสองส่วนด้วย 4a นั่นเองทุกคนครับทีนี้ทุกคนถ้าน้องจำพิกัด y ไม่ได้เพราะมันยาว น้องทำแบบนี้ พอน้องหาพิกัด x มาได้แล้วคือลบ b ส่วน a น้องต้องอยากจะหาพิกัด y ใช่ไหมน้องเอาลบ b ส่วน a ตรงนี้สมมุติว่าเลขมาเป็น m สมมุติเนาะน้องเอา m ครับไปแทนที่ x ให้หมดเลยแล้วน้องก็ ไปแทนค่าในสมการเลยนะแล้วน้องก็คิดเลขออกมาก็จะได้ค่า y ออกมาก็จะได้เป็นลบ b ส่วน a กับ e ค่า y ตรงนี้ถ้าน้องจำอันตรงนี้ไม่ได้เนาะอ่ะตัวอย่างเช่นสมมุติเนาะทุกคนพี่ยกตัวอย่างดีกว่าน้องจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะตัวอย่างก็คือสมมุติว่าเฮ้ยไปเจอกราฟเนาะ y เท่ากับ x กำลังสองเนาะบวก 4x บวก4แบบนี้เนาะในที่นี้ a เป็นอะไรครับในที่นี้ a เป็น 1 b เป็น 4 แล้วก็ c เป็น 4 จริงปะถ้างั้นจุดยอดคืออะไรครับแต่ก่อนหาจุดยอดตอบพี่ก่อนว่ากราฟหงายหรือว่ากราฟคว่ำครับ คำตอบคือกราฟหงายแน่ๆเพราะอะไรครับสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองเป็นบวกเนาะงั้นจุดยอดคืออะไรครับ จุดยอดเข้าสู่กันเลยครับลบ b ส่วน a นะครับจุดยอดคือลบ b b คือ 4 จริงไหมก็ลบ 4 ส่วนด้วย 2a a คือ 1เนาะก็2คูณ1ส่วนอีค่าตรงนี้อีค่า y น้องจะจำสูตรนี้ไปใส่ก็ได้หรือน้องจะคำนวณค่านี้มาก่อนแล้วค่อยไปแทนค่าเพื่อหา y ก็ได้ครับอ่ะฉันทุกคนครับพี่ขอแทนค่าลงไปก่อนเนาะขอคิดค่าตรงนี้ก่อนครับก็กลายเป็นลบ4ส่วน2ก็กลายเป็นลบ2เนาะงั้นไอเนี้ยเท่ากับลบ2แน่นอน ที่พี่อยากจะหาพิกัด y ถ้าน้องจำตรงนี้ไม่ได้ให้น้องเอาลบ2นะครับไปแทนที่ x ให้หมดเลยเนี่ยลบ2ตรงเนี้ยไปแทนที่ x ให้หมดเลยนะครับอ่ะฉันอยากจะหาพิกัดตรงนี้นะครับพิกัดตรงนี้ก็หาจาก y เท่ากับลบ2กำลัง2ครับบวกกับ4คูณลบ2แล้วก็บวกกับ4นั่นเองอ่ะคำนวณเลขนิดนึงครับลบ2กำลัง2ก็เป็น4โอเคปะ4คูณกับลบ2ก็เป็นเท่าไหร่ครับลบ8แล้วก็บวก4เนาะแน่นอนครับคำตอบคือ0งั้น e พิกัด y ก็เลยเป็น0ครับแสดงว่าจุดยอดคืออะไรครับจุดยอดก็คือลบ2กับ0นั่นเองหรือน้องจะเอาสูตรนี้ไปแทนก็ได้แล้วแต่เลยโอเคปะอันนี้คือแบบที่1ต่อไปอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งใช้นะครับในเรื่องของแคลคูลัสบ่อยมากๆในเรื่องของพื้นที่ใต้เส้นโค้งเกี่ยวกับสมการพาราโบลารูปแบบนี้โอเคปะแบบที่2ถ้าน้องจัดรูปนะครับให้อยู่ในรูป a คูณ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวก k ปุ๊บนะครับกราฟก็จะเกิด2กรณีเหมือนกันคือไม่หงายก็ไม่หรือไม่ก็คว่ำการที่กราฟจะหงายหรือไม่คว่ำก็ดูเหมือนแบบแรกเลยครับก็คือดูตัวเลขหน้า x นั่นเองเนาะถ้า a มากกว่า0กราฟหงายถ้าเกิด a มากกว่า0เนาะถ้า a น้อยกว่า0กราฟก็จะคว่ำนั่นเองเนาะส่วนถ้ามันจัดรูปแบบนี้ปุ๊บจุดยอดตอบทันทีเลยครับว่าคือ hk จบ โอเคปะตัวอย่างเช่นทุกคนสมมุติว่าเฮ้ยไปเจอนะครับ y เท่ากับติดลบเนาะ x ลบ7ทั้งหมดกำลัง2บวก5สมมุติเนาะ แบบนี้จุดยอดคืออะไรครับจุดยอดก็จะคือ7กับ5ทันทีเลยและเราก็รู้ด้วยว่านะครับไอ้กราฟพาราโบลาเนี้ยเป็นกราฟคว่ำเพราะอะไรครับเพราะ e เลขหน้า x หรือตัวเลขตรงเนี้ยมันเป็นลบ1นั่นเองเนาะถ้าลบกราฟก็จะคว่ำแบบนี้เนาะอันนี้คือ2แบบแรกนะครับส่วนแบบที่3เนี่ยมันจะใช้นะครับหรือว่ามีอยู่ในเรื่องของเลขาคณิตกับภาคตัดกรวยถ้าเป็นภาคตัดกรวยเนี่ยมันต้องนึกถึงพวกโฟกัสพวกไดเรกติกพวก latus rectum โอเคไหมครับงั้นรูปแบบในภาคตัดกรวยนะครับมันจะค่อนข้างจะรุงรังกว่า2แบบแรกโอเคปะนะครับแบบที่1ก่อนนะแบบที่1มันแยกออกมาเป็น2แบบย่อยๆสำหรับรูปแบบที่3เนาะ แบบแรกก่อนครับอยู่รูป x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2เนาะเท่ากับ 4c คูณกับ y ลบ k พูดง่ายๆคือต้องจัดรูปให้ตัวแปร x กำลัง2เท่ากับ4คูณกับ c c ค่าคงที่ใดๆอะไรก็ได้เลยนะครับแล้วคูณกับ y ลบ k เนี่ยน้องจะได้จุดโฟกัสมาด้วยแน่นอนครับการที่จะดูว่ากราฟหงายหรือไม่ก็คว่ำมันไม่มีอีตัวเลข a ให้ดูแล้วให้น้องดูที่ตัวแปร c เองไอ้ตัวเลข c เองถ้า c นะครับมากกว่า0กราฟจะหงายโอเคปะถ้า c น้อยกว่า0กราฟจะคว่ำแล้วก็ ec คืออะไรครับ ec คือระยะโฟกัสโอเคปะก็คือระยะจากจุดยอดถึงจุดโฟกัสคือตรงเนี้ยมันจะมีระยะเป็น c ทุกคนครับ อีระยะตรงเนี้ยคือ c โอเคปะระยะตรงเนี้ยคือ c โอเคเนาะงั้นจุดยอดถ้าจัดรูปให้อยู่รูปนี้เสร็จสับเรียบร้อยจุดยอดก็นี่คือ HK โอเคปะส่วนโฟกัสนะครับเนื่องจากมันขยิกขึ้นขยิกลงโฟกัสก็จะกลายเป็น h กับ k บวก c ถ้า c มากกว่า0ก็ขยิกบนถ้า c น้อยกว่า0ก็ขยิกลงข้างล่างโอเคเนาะแล้วมันจะมีสมการไดเรกติกเลยครับคือสมการไดเรกติกเนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับจุดโฟกัสโอเคปะพูดง่ายๆคือระยะทางเนี้ยมันจะเท่ากัน ระยะทางจากจุดยอดไปหา directrix ก็เป็น c เหมือนกันครับโอเคปะเป็น c เหมือนกันเนาะเป็นคล้ายๆว่าเป็นสมการกำกับไว้โอเคปะซึ่ง directrix ก็อยู่ในรูป y เท่ากับ k ลบ c อย่างโฟกัสเราเอา k ไปบวกกับ c ไง directrix ก็เลยเป็น k ลบ c เพราะมันตรงกันข้าม และมีอีกศัพท์หนึ่งครับคือคำว่า latus rectum ยาว 4c latus rectum มันก็คืออะไรครับมันก็คือความกว้างของไฮเปอร์โบลาเมื่อวัดผ่านจุดโฟกัสพูดง่ายๆคือตรงนี้ครับระยะเป็น 4c ตรงนี้ความกว้างของพาราโบลาเมื่อวัดผ่านจุดโฟกัสอันนี้คือ latus rectum เนาะที่อีกรูปแบบหนึ่งรูปแบบสุดท้าย ซึ่งมันจะต่างกับ 3 แบบแรกที่พี่อธิบายไป คือ 3 แบบแรกถ้าน้องสังเกตดีๆนะมันจะมีแค่หงายกับคว่ำจริงปะแต่อีรูปแบบที่สุดท้ายเลย กำลังสองเนี่ยมันอยู่ที่ตัวแปร y 3 รูปแบบแรกเนี่ยกำลังสองอยู่ที่ตัวแปร x ทั้งหมดเลยทุกคนครับดูดิ x ลบ h เห็นปะ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองอีนี่กำลังสองก็อยู่ที่ตัวแปร x อีนี่กำลังสองก็อยู่ที่ตัวแปร x เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ากำลังสองไปอยู่ที่ตัวแปร y เมื่อไหร่กราฟมันจะตะแคงซ้ายหรือไม่ตะแคงขวาโอเคปะ มันอยู่รูปนี้ครับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเนาะเท่ากับ 4c คูณ x ลบ h ถ้า c มากกว่า0มันจะตะแคงไปทางขวาโอเคปะถ้า c น้อยกว่า0กราฟมันจะตะแคงไปทางซ้ายโอเคปะงั้นจุดยอดเหมือนเดิมเลยครับถ้าอยู่ในรูปนี้ปุ๊บจุดยอดคือ h กับ k ทุกคนครับโฟกัสคือ h บวก c แล้วก็ k ทำไมต้องเป็น h บวก c กับ k เพราะมันขยึกไปตามแกน x ทุกคนครับเนี่ยอย่างสมมติจุดยอดตรงนี้ใช่ปะโฟกัสไปอยู่ตรงนี้โอเคปะถือตรงเนี้ยมีระยะเป็น c ทุกคนครับ c อีนี่ก็ c นะอีตรงนี้ระยะเป็น c เนาะอีตรงนี้ระยะก็เป็น c โอเคปะงั้นโฟกัสก็เลยเป็น h บวก c กับ k ส่วนสมการ directrix อย่างที่พี่บอกว่ามันตรงข้ามกับโฟกัสถ้าโฟกัสเป็น h บวก c กับ k directrix ก็เป็นสมการ x เท่ากับ h ลบ c ทำไมต้องเป็น x เท่ากับ h ลบ c เพราะถ้ากราฟมันตะแคงซ้ายตะแคงขวานะ directrix มันต้องเป็นเส้นตรงที่เป็นแนวตั้งละ เส้นตรงที่เป็นแนวตั้งคือเป็นเส้นตรง x เท่ากับ c หรือว่า x เท่ากับค่าคงที่นั่นเองนะครับส่วน directrix ก็หาเหมือนเดิมยาว 4c เหมือนกันเลยโอเคปะประมาณนี้สำหรับใครอยากได้ตัวอย่างเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับพาราโบลา2แบบสุดท้ายเนี่ยสามารถไปดูคลิปในช่องพี่เลยครับในช่อง YouTube เนาะ search ที่ playlist ว่าเลขาคณิตและภาคตัดกรวยแล้วน้องก็ไปเลือกชื่อคลิปว่าเป็นพาราโบลาพี่อธิบายไว้ละเอียดถี่ยิบโอเคปะมีเอกสารให้ด้วยหรือน้องจะไปติวในคอร์สติวฟรีในกลุ่มติวฟรีที่พี่ไลฟ์ติวฟรีก็ได้ครับพี่ก็อธิบายหรือว่าสอนไปพาราโบลาเนี่ยไปอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วโอเคปะถ้าน้องสงสัยตรงไหนเนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้พี่หน่อยนะครับและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูใน YouTube นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอพี่ใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับไปแล้วนะบ๊ายบายครับ